ค่ะก็ยังอยู่ในเรื่องของของดีกันบ้างนะคะ ขอขยับไปในโซนอันดามันกันหน่อยค่ะ พาไปดูของดีของเกาะยาวจังหวัดพังงากับปลาฉิ้งฉ้างค่ะ นายวิทูลบุญศพกำนันตำบลพรุในและนายอนุพงศ์อาสาราชรองนายกเทศมนตรีตำบลเกาะยาวใหญ่อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานำผู้สื่อข่าวค่ะไปที่ท่าเรือแหลมใหญ่ตำบลพรุในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาเพื่อดูเรือประมงค่ะจับปลาฉิ้งฉ้างที่กลับเข้ามาเทียบท่าและชาวประมงกำลังนำปลาฉิ้งฉ้างสดขึ้นจากเรือขึ้นรถกระบะนำไปส่งยังโรงงานบนเกาะยาวใหญ่ค่ะโดยปลาฉิ้งฉ้างนั้นนะคะได้ถูกต้มให้สุกมาแล้วในเรือใส่มาในถ้วยค่ะซึ่งจะเป็นตะกร้าพลาสติกทรงกลมแบบตื้นแล้วก็กว้างวางซ้อนกันเป็นชั้นๆเมื่อลองหยิบชิมดูนะคะจะพบว่ารสชาติเค็มๆมันๆอร่อยเลยล่ะค่ะจากนั้นนะคะก็นำไปชมกระบวนการผลิตซึ่งเป็นปลาฉิ้งฉ้างอบแห้งที่โรงงานปลาฉิ้งฉ้างขวัญฤทัยปลากระตักในพื้นที่ตำบลพรุในค่ะที่มีคนงานแล้วก็เจ้าของโรงงานกำลังทำงานกันอย่างเจ้าระวันเลยทั้งการนำปลากระตักเข้าไปในเตาอบนะคะเมื่อแห้งเนี่ยก็เมื่อแห้งได้ที่นะคะก็จะนำออกมาใส่ในตะกร้าใบหนึ่งก่อนแล้วก็นำไปใส่ในเครื่องแยกขนาดตัวปลาแล้วก็นำมาคัดคุณภาพเอาปลาชนิดอื่นหรือในส่วนของเศษที่เป็นเศษอื่นๆปลอมปนออกก่อนนะคะก่อนที่จะตั้งวงแล้วก็คัดใส่ถุงอีกครั้งให้กับลูกค้ามารอรับไปขายต่อไปซึ่งพบว่าสินค้าปลาฉิ้งฉ้างเกาะยาวส่งขายออกนอกพื้นที่เดือนละหลายล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านนางขวัญฤทัยนาวีว่องอายุ 60 ปีก็ได้เปิดเผยว่าปลาฉิ้งฉ้างค่ะเป็นปลาประเภทเดียวกับปลากระตักของภาคกลางเป็นปลาผิวน้ำขนาดเล็กอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงมีมากในทะเลเกาะยาวค่ะแต่เดิมก็มีเรือออกไปจับมาแล้วนำมาขายให้กับโรงงานต่อมานะคะก็ได้สร้างโรงงานแปรรูปโดยนำปลาจากเรือของครอบครัวและของญาติๆที่ออกไปจับนำมาแปรรูปก่อนจะส่งขายให้กับโรงงานและพ่อค้าที่ส่งไปขายนอกพื้นที่ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็รวมไปถึงต่างประเทศค่ะในราคา 150 บาทถึง 170 บาทต่อกิโลกรัมสำหรับความอร่อยของปลาฉิ้งฉ้างเกาะยาวมีชื่อเสียงนะคะเล่ากันว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยค่ะจากนั้นนะคะเราก็ใช้เรือประมงขนาดใหญ่เมื่อจับปลามาได้แล้วค่ะนำไปต้มให้สุกบนเรือทันทีทำให้ตัวปลานะคะสมบูรณ์รสชาติดีมีความมันเค็มน้อยเพราะว่าหากทิ้งเอาไว้ค่ะปลาสดก็จะท้องแตกหัวหลุดทำให้ไม่อร่อยแล้วก็ขายไม่ได้ราคาด้วยค่ะก็น่าลองทานนะคะ
ค่ะเห็นแล้วหิวเลยนะคะทำ
ใช่ค่ะ
ทานกับน้ำพริกปลาฉิ้งฉ้างหรือขนมจีนบ้านเราก็น่าจะอร่อยเลยนะรสชาติน่าจะดี
แต่ถ้าฝนๆแบบนี้ทานกับข้าวต้มกุ้ยน่าจะอร่อยเลยนะคะ
ข้าวต้ม หิวมากๆเลยตอนนี้นะคะถือว่าเป็นของดีเกาะยาวนะไปพังงาก็ต้องไปหาปลาฉิ้งฉ้างโดยเฉพาะที่นี่เลยค่ะกับขวัญฤทัยปลากระตักนะคะของร้อยพังงาค่ะ
ใช่ค่ะ